สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะมาดูบอนสีสวยๆนะครับ นี่ก็คือฮกหลงนะครับผม
ในบ้านเนี่ยมีทุกเก็บแต่หลังคาเนี่ยแต่มันไม่เยอะ
แต่ไม่เยอะ
เพราะเรา อ่า
ก็มีแบบปะปลายแต่อยู่นี่นี่เยอะที่สุดแล้ว
อ่า สอง นี่นี่แหละอยู่นี่
เยอะที่สุดแล้วมีแต่กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้
ขยายไม่ยังไม่กี่เดือนนะวางกำลังเสียงกระดังดังตอนช่วงดังๆเนี่ยต้องฮิตเนี่ย
อ๋อก็เริ่มขยาย
ขยายไป ก็ไปขายไปเรื่อย ต้นอะไรวะ
ต้นแรกออกมาสองใบเล็ก
หลังไม้เล็กมันจะออกมาสีแล้ว เอาเสียมขุดดูงัดขึ้นมาเป็นหัวเล็กๆเท่า โป้มือนี่แหละ
ๆครับ
ต้นหนึ่งอะไรมา เสียบใส่กระถางไว้
อ๋อ
แล้วมันก็ใหญ่โตขึ้นโตขึ้นจนเต็มกระถางเนี่ย
อ๋อจากที่เลี้ยงมาเนี่ยคือ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนเนี่ยช่วงไหนที่บอนสีสวยที่สุดครับ
ช่วงสวยอ่ะ
ครับ
ช่วงหน้าหนาวจะสวย
หนาวเมื่อกี้นะครับ
เมื่อกี้เนี่ยสวยมากมันจะใบมันจะสดอย่างนี้ทุกใบเลย
ไหม อ๋อคือสีของใบเขาจะสด
เนี่ย ใบจะสดอย่างนี้ทุกใบหน้าหนาว
อ๋อ
นะ
ไม่มียุบไม่มีทิ้งไว้
ไม่มียุบอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ขึ้นไปอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้โห
มันก็แทงขึ้นไปเรื่อยๆตัวนี้ ใบแก่ลงตัวยอดขึ้นก็ขึ้นเนี่ยมัน
อ๋อก็คือแท
เผื่อมันขึ้นแทงขึ้นเรื่อยๆใบมันไม่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปนี่ก็
งหลอดใหม่มาใบใหม่มาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับใบเก่าที่สีสวยๆช่วงหน้าหนาวก็
ถ้ามันแก่ก็ตัดทิ้ง
อ๋อ ตัดทิ้งได้เลย
ยังไงก็ตัดทิ้งเลย
<laughs> ตัดทิ้งได้เลยนะครับ
เพราะใบมันแก่ตัดทิ้งเลย
อ๋อไม่ต้องเสียดายเนาะ เพราะว่าแก่แล้วใบมันก็ไม่สวย
เพราะใบมันแก่แล้วใบสีมันตกก็
เนี่ยใบเขาจะซีดนะครับ
ตัด มันแก่แล้ว
ใบจะซีดอย่างนี้ ก็สามารถตัดได้เลยนะฮะ
ตัดทิ้งเลย
ในช่วงหน้าหนาวนี่
หน้าหนาวแต่มันจะสวย
ที่ บ้านคุณตาคือฮกหลงชุดนี้เนี่ยคือหน้าหนาวนี้สวยนะครับสีสด
สวยสีสดดี
นะครับ สีสดแต่มาช่วงผ่านหนาวมาเข้าสู่
แต่มันฤดูร้อนนี่มันจะแดดมันจะจัดแฝงไป
ฤดูร้อน อ๋อจัดเกินไป
มันจะไหม้เกรียมแบบแดดเนี่ยมันโดนแดดเยอะนะ กลัวมันจะร่ม ถ้าเข้าร่มเยอะก็ไม่ดีอีกอะสีมันจะ
ซีด
ซีดไปยังไงมันถึงอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
มันต้องโดนแดดโดนอะไรมัน เนี่ยถ้ามัน
อ๋อ
แดดจัดมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าใบมันแก่แล้วมันจะเปลี่ยนสีอย่างนี้
ก็คือเราสามารถทำให้บอนสีนี่เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะครับ มันก็จะดูสวยแล้วก็ดูมีราคานะครับเพิ่มมูลค่าขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ก็คือไม่ได้ใช้เทคนิคในการ
ช่วงคนหาเยอะๆช่วงมันดังๆนั่นเว้ยถ้ามันโตทันเนี่ยมันนั่นอยู่อันนี้มันไม่โตแล้วเพิ่งขยายไงเพิ่งรู้แล้วก็เลยขยายออก
อ๋อ โอ้โห
กว่ามันจะใหญ่กว่ามันจะติดมันจะ
อันนี้ก็แค่ 3-4 เดือนไหมครับ
3-4 เดือน
โอ้โหนะครับโตไวมาก โตไวโตไวนะครับนะแล้วก็สวยแล้วก็ดูมีราคามากๆเลย
อ๋อน้ำมะนาวก็บีบได้ บีบเป็นรวมกันเลย เป็นใส่ทับถังน้ำนี่ก็ได้ทั้งถัง
อ๋อเอาแบบบีบเยอะๆเลย
บีบไปเลย
บีบเยอะๆเลยแล้วก็ตักมาประมาณ
เอาผสมกับน้ำก่อนแล้วก็ตักระยะซ้ำนี่หด
อ๋อเอาไปผสมกับน้ำแล้วก็ตักประมาณเท่านี้แล้วก็ลด
แล้วก็หด
กระถาง
แล้วกระถางกันสิ
ทุกกระถางน้ำมะนาวเลย
น้ำมะนาวกับน้ำมันสินะบ่มีปุ๋ยไม่ยังเนี่ย
อ๋อ อ๋อบ่อยไหมครับลดบ่อยไหม
ก็ แล้วถ้าสิคิดมัน
อ๋อ
<laughs> มันก็ว่าบ่อยดอกมันเตียอาทิตย์2 อาทิตย์2 อาทิตย์ผมไปเฮ็ดเตียนึง
อ่า อ๋อ
ระยะฝนตกนี่ว่าถ้าได้เฮ็ดอีหยังดอก บ่ได้หยังปล่อยธรรมชาติเลยหดแตน้ำมาซื้อ
อ๋อเนาะก็คือไม่ต้องอะไรเยอะนะครับส่วนดินปลูกดินปุ๋ยอะไรพวกนี้คือ
ว่า ดินดิบในถัง
อ๋อก็คือใช้ดินถุง
ดินอันนี้ ดินถุง
ดินถุงนะครับดิน
ดินถุงนั่นเดี๋ยวมันมีใบไม้ยังดีใบต้นสาใบกามปูนะ
อ๋อใบดินใบก้ามปูนี่เองนะครับ
เอาผสมตั้งหากกัน
ดินอันนี้กับอะไรอีก
กับใบกามปูสิ
ใบก้ามปูเราเก็บมาแถวแถวบ้านเราเนี่ย
เราเก็บมาแถวบ้านเขาก็มาผสมกันก่อนไม่
อ๋อ
เท่านั้นเอง
ใส่เยอะไหมครับส่วนผสมของดินกับใบก้ามปู
ก็แค่นี้ก็แค่เท่านี้ก็พอแล้วถุงเนี้ย ผสม
ก็คือดินประมาณหอบหนึ่ง
ดินถุงอย่างเงี้ย
ดินอันนี้ถุงหนึ่งแล้วก็ใบก้ามปู
ก็กรอบหนึ่งกรอบมือผสมให้มัน
สักหอบหนึ่ง อ๋อ
ปุ๋ยอะไรมันใส่เม็ดเหลืองๆน้อยๆไปโรย
ออสโมโคส
ส่วนมากมันจะยุบไปเลยอ่ะพวกนั้นปุ๋ยอะไรไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อ
เห็นเขาอันเจ้านั่นเหมือนกันแต่ก่อนเอาปุ๋ยตัวนั้นมาโรย ยุบไปหมดเลยใบยุบพวกโรยปุ๋ยอย่างนั้นยุบหมดเลยไม่รู้มันแพ้อะไร
เออ อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับนี่คือจากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์
แต่ขี้ไก่ต้อง ขี้ไก่ต้องเอาปกหน้าไปได้เดี๋ยวอย่าใส่เยอะใส่บางๆโรยบางๆขี้ไก่
ใส่บางๆนะครับโรยบางๆสำหรับขี้ไก่เนาะ อืม
มันจะชอบขี้ไก่ถ้าใส่ขี้วัวมันจะใบเกรียมใบเป็นแบบ มันก็เค็มจัดไม่รู้อะไร
อ๋อ หรือถ้าไม่ใส่ได้ไหมครับ
ไม่ใส่ก็ได้ถ้าลดแต่มะนาวกับดินอย่างเงี้ย
อืมมีกระถางไหนที่ไม่ใส่ปุ๋ยบ้าง
พอดิน นะ
หรือใส่ขี้ไก่อ๋อ
ใส่ทุกกระถางใส่ขี้ไก่อ่ะ
ใส่หมดเลย
ขี้ไก่ใส่ทุกกระถางเลยเราจะกำอย่างเงี้ยยก
อื
เขี่ยโรยๆบางๆแล้วดินพวกนี้ก็พอมันยุบมันแน่นก็เติมไปเรื่อย
ม
เติมหน้า เอาดินนะ โรยหน้าให้มันหนาขึ้นอีกถ้ามันยุบลงไป
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างเนี้ย
ตอนที่ไม่ได้ใส่น้ำมะนาวคือเป็นแบบนี้
ตอนยังไม่รู้ยังไม่ศึกษาไม่รู้ไง
อ่า
มันจะเป็นสีไม่สวย
แล้วรู้ได้ยังไงครับดูในคลิปดูอะไรเหรอ
ดูในคลิปไปเปิดว่านั่นเปิดคลิปดูเปิดคลิปมันเปิดมันเขาลงเพชรมาก็เลยอ๋อลองดู
อืม
เลยมาบีบมาทำดู
อ๋อ ผลปรากฏดังที่เห็น
กันที่เห็นมันก็สีออกมาสวยอย่างนี้
โอ้สีสวยด้วยแล้วก็กอใหญ่ด้วย อ๋อ โอ้ดูนะครับ
มันก็ปุ๋ยไม่เคยใส่เลยนะ
อ๋อ
แค่น้ำมะนาวกับผสมกับน้ำมันเฉยแล้วก็มาลด
ปุ๋ยมันก็คงจะมาจากดินถุงนะครับแล้วก็ใบก้ามปูที่เรามา
มันก็มาจากดินนี่แหละ ดินถุง ใบก้ามปูเท่านั้นเอง ถ้าใบมันจะเป็นไม่ไหม้เป็นอะไรเป็นเกรียมไปเลยนะถ้าใส่ขี้วัว
อ๋อ
ทดสอบลองดู
ทดสอบแล้วลองแล้วนะครับใส่ขี้วัวเนี่ย
ทดสอบ แต่ขี้ไก่ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวมันใส่เยอะ
อ๋อ
โรยบางๆโรยรอบๆบางๆมะนาวหดมัน ไม่เอาเม็ดมันออกมันก็
<laughs> อันนี้คือโอ้เป็นมะนาวเหรอครับ
ไม่เอาเม็ด มะนาวอันนี้
โอ้ผมก็มองดูอยู่ว่าเฮ้ยอะไรนี่คือมะนาวนะครับ
ต้นมะนาว ไม่เอา เม็ดออกรดเลย้
โอ
บีบมันใส่ก็ตักรดตักเลย
นี่นะครับถ้าเกิดมาซื้อฮกลงอยู่นี่นะครับแถมมะนาวด้วยโอ้
นี่มีแต่แค่มะนาวจริง
เยอะมากเลยนะครับ โอ้ยนี่มะนาวนะครับแถมมะนาวด้วย <laughs> ไม่คิดค่ามะนาวนะครับโอ้ยมีทุกกระถางเลย
มันรดทุกกระถางไง
มีทุกกระถางเลยนะครับ
แต่พวกนี้มันตัก มันตักเอาน้ำก่อนอันนี้มันก้นกระถางต้นมันก็เลย
อ๋อ
มีต้นมะนาวเบี้ยมะนาวด้วย
อ๋อดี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 นะครับ
แล้วมันตักเอา มะนาวมันจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อ๋อแล้วพวกมะนาวต้นเล็กๆก็คือถอนออกมาแล้วก็
พอเอาไปปลูกได้
เอาไปปลูกได้เลย
ถ้ามันแฉะอะไร
มันไม่เขาไม่ชอบแฉะเหรอครับ
มันจะยุบ นะครับ เอาแค่เทชุ่มๆก็ชุ่มเฉยๆนี่ก็พอแล้ว
อ๋อ อ๋อแล้วไอ้
2 วันก็ขึ้น
ที่รัดไว้อันนี้ล่ะครับ
โอ้รัดให้มันตัวนี้นะ
ครับรัดทำไมเอ่ย
โอ้ให้มันแต่ก่อนมันแตกไงมันแต่มันได้รัดขึ้นมัน ให้มันตั้ง
ก็คือไม่ ก็คือไม่ได้รัดตลอด
ไม่ได้รัดตลอดเดี๋ยวมันก็ร่วงของมันเองแล้วก็ตกลง เวลาไก่มันนะไก่มันขึ้นเหยียบขึ้นนั้นก็รัดไว้
อ๋อจะรัด
มันเจอไก่ขึ้นคุยไง
ก็คือรัดไว้ทุกต้นเลยรัดแต่ก็ไม่ได้รัดตลอดใช่ไหมครับ
มันก็ รัดตลอดมันตกแล้วนี่แล้วไป
อ๋อมันก็ตกของมันเองอ๋อ
ถ้าใบมัน
นี่นะครับรัดแบบนี้ไว้
รัดได้เฉย
เพื่อ
เพื่อให้มัน บานออกไง
อ๋อให้ทรงสวยเนาะ
ให้มันตรงขึ้น
ถ้าเกิดเราไม่รัดนี่มัน
มันก็ขึ้นเหมือนกันแต่ว่านี่แค่ว่าไก่มันเหยียบมันอะไรก็เลยรัดไว้เฉย
แล้วก็พอเขาโตขึ้นเขาก็จะ รูด
มันจะรูดของมันเอง
เชือกเขาก็จะรูดลงมาเองนะครับ
รูดลงมารูดลงมาก็ปล่อยถ้ามัน ไก่ขึ้นย่ำอะไรเราก็ลัดมาอีก
อ๋อ
คุยอย่างเงี้ย
อืม
มันคุยอย่างนี้มันก็เหยียบลงนี่ก็เลยเดี๋ยวมันใบมันตกเลยยกขึ้นอย่างนี้ แค่นั้นมันก็ลูดลงเหมือนกันไม่ได้รัดตลอด
อ๋อ โอเคนะครับนี่คือเทคนิคดีๆนะครับในการจัดทรงเนาะ
เจ้านี่ก็ มันเหมือนกันนะเยอะ
คุณตาแขกนะครับคุณตาแขกขยายแล้ว3 รอบนะครับอันนี้นะครับ
สามรอบ ในปีนี้นะตั้งพอปีนี้แต่จี้ว่าขยายเตี้ยนี่ถ้าบอกแค่กระถางอะถิ่มไปเลย
เฉพาะ แล้วมันใหญ่ไหมครับ
มันก็แย่จะเต็มกระถางกระถางรุ่นนี้เต็มเลยนะมันนี่เต็มไป
อ๋อ รุ่นแรกก็คือปลูกจากต้นเล็กก็คือได้กระถางเท่านี้เสร็จแล้วก็มาขยายใส่พวกนี้แล้วมันก็แตกกอแตกหน่อออกมา
ได้กระถางตอนนี้ มาขยาย เพิ่นก็ แตกกอมันก็ขอไปได้เพิ่นไก่เพิ่นไปได้ขายไปได้
อ๋อ
พี่กายนี่ขายพี่กายนี่ขาย3-5 กระถาง
5 กระถางแบบไซส์ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอครับ
ได้นี่ใช่วันนี้ราคานี่แหละ
โอ้ ขายไปราคาเท่าไหร่ครับ
มูนี่เพิ่นเอาเสื้อบางหันบางมันกระดังๆมันสางละพันอะไรซ้ำ
โหกระถางละพันนะครับตอนที่แบบฮกหลงกำลังแรงๆนะครับ
ก็ทันเลี้ยงไว้เราตอนนั้นหลังจากคุณขายเราก็เลี้ยงค่อยดังขึ้นมา
ก็
หลังจากขายเราก็ดัง <laughs> ค่อยเลี้ยงขึ้นมา
โอ้เขา
ไปได้มาขยายรอบเนี่ยรอบที่3เนี่ย
คงจะรู้ก่อนเราเนอะแล้วเขา
มันมาซื้อมันมาถามซื้อเองนะมันให้ราคานั่นเอง
อ๋อ แล้วตอนนี้ขายไหมครับ
<laughs> กันได้ราคากันอย่างนั้นขาย
อ๋อตั้งราคาไว้เท่าไหร่
กระถางละพันหนึ่งถึงนั่น
กระถางละ 1,000 ส่งออนไลน์ไหมครับ
โอ้ยเฮ็ดเนี่ยเปลี่ยนดอกนั่นไหนมันมารับเอง
โอ้ถ้าอยากได้ก็ต้องมาเอาเอง
มาเอง
นะครับพิกัดบ้านอันนี้ปลูกอยู่บ้านนะครับไม่ใช่ปลูกอยู่ที่ไหนนะครับ
ส่งมาเป็น บ่ไม่ได้ปลูกเลยปลูกอยู่กับบ้าน
อันนี้อยู่กับบ้านเลยนะครับนี่ดูนี่คืออยู่บ้านเลยข้างรั้วจริงนะครับข้างรั้วก็คือขยายมา3
แค่ขยายคือ
รอบแล้วนะใครสนใจมาเอาไปได้เลย กระถางละ 1,000 บาทนะครับที่บ้านอะไรนะครับ
บ้านแดงน้อย
บ้านแดงน้อย อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์มีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทร 098 038 9362
โอเคนะครับเบอร์โทรนี้เลยครับถ้าเกิดใครจะเข้ามาโทรมาถามก่อนนะครับโทรมาถามก่อนว่า อยู่บ้านไหมนะครับแล้วก็เข้ามายกได้เลยมีทั้งหมด ขายทุก กระถางเลยไหมครับคุณตาแขกครับ
มันนั่นน่ะมันนั่นน่ะทางละพันอ่ะ
มีทั้งหมด ข้างบนนะครับมีกระถางดำนะกระถางดำดูนะครับ
ข้างบน ทาง
นี่นะครับไม่ต่ำกว่า10 กว่านะครับเกือบถึง20ได้นะครับถ้าเกิดไปแยกแต่ถ้าไม่แยกนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยกระถางละ 1,000 บาท มีทั้งหมดอยู่4อันนี้ขายไหมครับ
ขายหมดเลย
อันนี้ก็อีก 1กระถางนะครับ
ได้ขาย ข้างล่างอะไร
ก็ มาชมได้นะครับ5กระถางข้างล่างขายไหมครับ
ข้างล่างก็ขายเหมือนกันถ้ามันเขาเจอมันตัดแต่งกิน
ถ้าเขาซื้อก็ขายครับ <laughs> ก็มาดูได้มาติดมาต่อรองราคาได้ถ้าเกิดกระถางใหญ่ก็ 1,000 เนาะ
ทางนี้
ถ้าเกิดกระถางเล็กหน่อยฟอร์มยังไม่สวยก็จะ
อันนี้ก็ลดลงมาอีก
ลดลงมาได้นะครับก็มาคุยกับลุงแขกได้นะครับนี่โอ้โหเลี้ยงแบบบ้านๆจริงๆเอาดินใบก้ามปูมาผสมกับใบก้ามปูอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็ปลูกแล้วก็ รดน้ำ
รดน้ำ
ปกติแล้วก็เติมด้วยน้ำมะนาว
มะนาวผสมน้ำ
ผสมน้ำเนาะ
รด
เป็น
2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้
2 อาทิตย์ต่อครั้งอะไรเงี้ยครับ ก็ได้แบบสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับโอ้โหเลี้ยงได้สุดยอดสูตรบ้านๆนะครับแต่ก็สวยงามมากนะครับแล้วอีกฝั่งนี้ครับเป็นสีขาวๆนี้ก็คืออีเหนา
เราให้เขามาปลูกมาขยายออกเฉยๆ
โอ้ขยาย <laughs> ขยายนะครับแต่สีเขา ช่วงนี้
แก่แล้วเนี่ยนะตรงนี้สวยอย่างนี้
นี่นะครับก็คือช่วงนี้ก็คือ
อันนี้มันใบมันแก่
กำลังสวย
แล้วมันใบมันเหลือง
แต่ถ้าเกิดมันก็อย่างนี้คือสวยมาแล้วนะครับก็คือใบเริ่มแก่แล้วเนาะ
แก่
ผ่านการสวยงามมาแล้วก็คือจะเริ่มผัดใบ
หลังจากฝนตกเนี่ยมันชุดเนี่ยมันน้ำมัน
นะ อ๋อนะครับ
ตก มันไม่ชอบน้ำเยอะนะเนี่ย2 ครั้ง 2 วัน 3 วันก็หดลดเต็มหนึ่ง
โอ้
จะลดมากไม่ได้
ไม่ต้องลดมากนะครับ
ไม่สอง
ไม่ต้องลองน้ำเลยนะครับนี่
ไม่ได้ลองเลย
ไม่ได้ลองนะครับ
ลดแก้วสายยางฉีดแล้วก็แล้วไป
โอ้ฉีดแล้วก็แล้วนะครับนี่ก็คือ
วัน2 วัน 3 วันก็ไม่ลดครั้ง
โอ้ โหอย่างกระถางอย่างเงี้ยอย่างนี้ขายไหมครับอีเหนาเนี่ย
ถ้ามีคนซื้อก็ต้องการก็ขาย
โอ้ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นละ400 500นี่แหละ
400 500นะครับโอ้ยเอา มายกเอาเลยนะครับฮกหลงนะครับคอใหญ่ๆสวยมากนะครับสวยมากแล้วก็อีเหนานะครับนี่ อย่างนี้นะครับ โอ้โหคุณลุงแขกเลี้ยงได้สวยมากก็คือเลี้ยงมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับฮกหลงเนี่ย นะ
ขยายไปตอน
ขายไปบ้างแยกไปบ้าง
ขยายไป
ขยายไปบ้าง
ตามทุ่งนา
แจกจ่ายไปบ้าง
ตอนดังๆขึ้นใหม่ๆเนี่ยตอนแยกอะแยกเดี๋ยวเหลือกระถางเดียวไง
ครับ
นั่นเขาไปหมด
อ๋อ
เหลือกระถางนั่นเลยแยกออกมานี่
อ๋อ
มันจะเป็นหัวนะตอนนั้นมันแยกผมมาผ่าหัวหนึ่งผมผ่าสี่
ครับ
เลย
ผ่าหัวด้วย
ผ่าหัวเสียบเอามาเสียบไว้
ผ่าแล้วก็เอาปลู ก
แล้วก็ออกหน่อมา
อ๋อ
ถ้ามันหัวใหญ่นะถ้าหัวเล็กก็เอาหมดถ้าหัวใหญ่ต้องผ่าสี่
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาเอง
อ๋อนะครับนี่ก็คือการปลูกฮกหลงแบบ ง่ายๆเลยหัวใหญ่ก็คือผ่าสี่นะครับเอาไปปลูกไว้เอาใส่ฝังดินไว้เดี๋ยวก็เกิด
ใส่กระถางนี่มันก็แตกหน่อขึ้นมาเอง
เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาเองแล้วก็แตกหน่อแตกอะไรขึ้นมาเองอีกทีหนึ่ง
นะ
โอ้สวยมากๆเลยนะครับนี่คือการปลูกฮกหลงนะครับสูตรฉบับแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร ง่ายๆเลยนะครับซึ่งอยู่ใต้สแลนได้รับแดดในช่วงเช้า
ตอนเช้าตอนบ่าย
ช่วงเช้าพอช่วง บ่ายๆมาก็จะอยู่ในร่มนะครับ
มีแดดมีร่มบ้างแดดถ้าไม่มีร่มหลายเยอะก็ไม่
ไม่สวยเนาะ
สวย ต้องมีแดด
นะ ต้องได้แดดด้วยนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงนี่สวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ก็ได้พามาชมฮกหลงนะครับบอนสีชนิดหนึ่งที่มีความสวยแล้วก็ถ้าเกิดได้เป็นฟอร์มกอนะครับแบบนี้เนี่ยโอ้โหยกไปตั้งไปเปลี่ยนกระถางนิดนึงเอาไปตั้งประดับร้านประดับบ้านนี่โอ้สวยงามมากหรือว่าใครอยากจะมาทำจำนวนเอาไปแยกอะไรเยอะเลยนะครับนี่นะกระถางละพันนะครับ
แยกได้ครับ
ก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ก็ได้ความรู้ในการปลูกแบบง่ายๆนะครับจะใช้คำว่าแบบบ้านๆก็ได้นะครับแบบง่ายๆก็ได้นะครับแล้วก็ได้ชมความสวยงามความอลังการของฮกหลงซึ่งไม่ใช่มีแค่กระถางเดียวนะครับมีหลายกระถางมากนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับโทรมาถาม ตาแขกได้นะครับก็ต้อง ขอบคุณ คุณตาแขกมากนะครับที่ให้ โอกาสได้มาชมความสวยงามของฮกหลงนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ